สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วง บ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของพายุสุริยะ ที่อาจจะทำให้เกิดการรบกวนคลื่นวิทยุแล้วก็สัญญาณ GPS ทั่วอเมริกาเหนือนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณ วิมุติ วสลายกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมดาราศาสตร์ในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าขานครับวันนี้เรื่องของอุณหภูมิเฉลี่ยผิวน้ำทะเลทั่วโลกตอนนี้ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในช่วงเล่าขานนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ขยายระยะเวลาในการฝากเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนโดยจะขยายไปถึงวันที่31สิงหาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับ สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.32 ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.55 ต่อปีนะครับส่วน ผู้ที่สนใจก็สามารถฝากขั้นต้นได้ที่ 10,000 บาทโดยฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับสำหรับผู้ฝากที่เป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบร่มจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจำนวน2รางวัลนะครับสามารถ กันแดดกันฝนได้พับได้และก็พกพาได้สะดวกเพียงคุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ ทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับมาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงจากแครายถึงมีนบุรีจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับปรากฏว่ามีความคืบหน้าไปแล้ว ร้อยละ 97.54 นะครับร้อยละ 97.54 นะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้รายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงจากแครายถึงมีนบุรีจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับปรากฏว่ามีความคืบหน้า ของงานก่อสร้างโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ 97.54 นะครับร้อยละ 97.54 นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า ความคืบหน้าในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงจากแครายถึงมีนบุรี จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2566 ที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้รายงานเข้ามาเนี่ยนะครับ คำถามคือมีความคืบหน้าโดยรวมไปแล้วอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 15 สิงหาคมจากจังหวัดนครราชสีมาขอแสดงความยินดีกับคุณกุสุมาบุญกระโทกนะครับเอาละครับช่วงนี้ ช่วงเล่าข่าวกับเรื่องราวของพายุสุริยะที่ไป มีผลกระทบกับ GPS ดับทั่วอเมริกาเหนือเลยเกิดอะไรขึ้นนะครับพูดคุยกับคุณวิมุตติ วสลายกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมดาราศาสตร์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวิมุตติครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอเป็นความรู้กันนะพายุสุริยะนี่คืออะไรฮะ
อ๋อพายุสุริยะ เปรียบเทียบกับพายุบนโลกแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
พายุก็คือลมที่มันพัดแรงๆ
ใช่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 
ใช่ไหมครับ ลมทำพัดเบาๆก็ลมพัดแรงๆก็พายุ
แรงมากก็เป็นไต้ฝุ่นเป็นอะไรก็ว่าไปนะ
ลมสุริยะ พายุสุริยะก็เหมือนกันมันก็คือลมสุริยะที่พัดแรงๆทีนี้มันมีสองคำละลมสุริยะกับพายุสุริยะ
ฮ่าฮ่า ครับ
มันก็คือ จะเปรียบเทียบแล้วมันก็คล้ายกับลมบนโลก
ครับ
เพียงแต่ต่างกันนิดหน่อยแต่มันก็ไม่หน่อยต่างกันเยอะเหมือนกันบนโลกไอ้สิ่งที่เคลื่อนที่มาเป็นลมก็คืออากาศ
ฮ่าฮ่า ครับ
แต่ในอวกาศเนี่ยจากสิ่งที่ดวงอาทิตย์พัดมาเนี่ยมันคือประจุไฟฟ้า
ครับ
ประจุไฟฟ้าสิ่งที่เรามองเวลามองดวงอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์มันไม่ได้ส่งมาแต่แสงสว่างไม่ได้ส่งมาแต่ความร้อนแต่มันยังมีพวกประจุไฟฟ้าพัดมาด้วย
อืม อ๋อฮะ
ทีนี้ ถ้าเป็น ลมที่เป็นอากาศธรรมดาเนี่ยมันก็คงไม่น่ากลัวแต่ทีนี้ มันเป็นประจุไฟฟ้าประจุไฟฟ้ามันทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม
ก็คือสิ่งที่เป็นข่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะก็คือที่อเมริกาเห็นบอกว่ามี การรบกวนการสื่อสารวิทยุ
สัญญาณ GPS อืม
สัญญาณ GPS ถ้า GPS เนี่ยมันน่าจะไป ทำให้ดาวเทียมรวน
อ๋อ
ซึ่งก็ทำได้เหมือนกัน ก็ทำได้เหมือนกันคือพอมีประจุไฟฟ้าแล้วเนี่ยพอมันพัดใส่ดาวเทียมเนี่ย
ฮะ
ถ้ามันแรงมากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการ เรียกว่าเกิดการเหนี่ยวนำขึ้นใน ตัวถังของ ดาวเทียม
ครับ
หรือมันก็เข้าไปในตัวเซ็นเซอร์ของดาวเทียม
อืม
เซ็นเซอร์ที่อ่อนที่ความไวสูงๆดาวเทียมเนี่ยพอมันเจอประจุไฟฟ้าพวกนี้มันก็รวนหมด
อ๋อครับครับครับ
พอเจอพวกนี้บางทีก็อาจจะแค่มีสัญญาณรบกวนจนข้อมูลใช้งานไม่ได้อันนี้คือขั้นต่ำ
ฮะ ไม่ได้กวนข้างล่างนะฮะกวนข้างบนนู่นเลย
หรือ ครับ
อ๋อครับ
กรณีที่แรงๆก็อาจถึงขั้นดาวเทียมพังเลยก็มี
อ๋อครับครับ
นะแต่ว่าที่ผ่านมาไม่น่าจะถึงขั้นพังนะน่าจะถึงกับว่า รบกวนจนใช้งานไม่ได้ชั่วคราวอย่างนี้มากกว่า
อืม
นะแล้วก็ที่เกิดบ่อยๆที่เราจะได้ยินรายงานบ่อยๆจากทางอเมริกาเลยก็คือรบกวนการสื่อสารวิทยุ เพราะว่า พอคลื่น พายุสุริยะเนี่ยพอมันปะทะโลกเนี่ยมันไม่ปะทะถึงพื้นนะมันก็คือก่อกวนแค่บรรยากาศชั้นบน
ครับ
ซึ่งบรรยากาศชั้นบนเนี่ยมันจะมีบรรยากาศชั้นหนึ่ง มีอยู่ชั้นหนึ่งที่ มีสมบัติพิเศษในเรื่องของการสะท้อนสัญญาณวิทยุ นะการสื่อสารโดยวิทยุบนโลกเนี่ย
ฮะฮะ
เขาไม่ได้ว่าสื่อสารโดยตรงจากเสาถึงเสาอย่างเดียวนะฮะมันเขาต้องอาศัย
อ๋อเหรอครับ
สะท้อนผ่านบรรยากาศสะท้อนกับบรรยากาศชั้นนี้ด้วย
ขึ้นไปแล้วลงมาเงี้ยฮะ
เพราะนั้น ใช่ครับก็คือช่วยได้เยอะเลยจะได้ไม่ต้องมีการทวนสัญญาณเยอะๆนะ
อ๋อครับ อืม ครับครับ
แต่พอไอ้บรรยากาศชั้นเนี่ย พอมันถูกรบกวนมันก็เหมือนกระจกที่มันเต้นอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมคือส่องภาพมันก็จะส่องไม่รู้เรื่อง
อ๋อพลิกไปพลิกมาดิ้นไปดิ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะอืม
การสะท้อนมันก็จะ ใช่ก็ แทนที่จะสะท้อนไปในจุดที่ควรจะสะท้อน
ครับ
กลับไปบล็อกไว้หรือ สะท้อนไปทางอื่น อันนี้จะเกิดบ่อย
อืม
อย่างหนึ่งนะแล้วก็ กรณีที่เราอาจจะเคยได้ยินมานะก็คือกรณีที่ร้ายแรงที่สุดแล้วกันพายุสุริยะที่ ส่งผลกระทบรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยแล้วกันมันเกิดขึ้นในปี1859
1859
ครับ1859นานไหม
นานฮะนาน
ร้อยกว่าปี
<laughs> นานครับนาน
1859อ่ะคิดดูแล้วกันว่าตอนนั้นเนี่ย เอดิสันยังไม่ประดิษฐ์หลอดไฟเลย
เดี๋ยวฮะโลกมันยังมืดมิดอยู่เลยมั้งฮะน่ากลัวคุณวิมุตใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีหลอดไฟเลยครับตอนนั้น
เอาว่ากรุงเทพยังเรียกบางกอกอยู่เลยแล้วกันนะ
จุดตะเกียง มี ยุคนั้นเนี่ย
โอ้โห
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าแค่โทรเลขเท่านั้นเอง
โอ้นั่นไฮโซแล้วนะฮะอ๋อ
แล้วก็มีรายงานว่า พอมี พายุสุริยะโจมตีปั๊บเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดการเหนี่ยวนำขึ้นมาในสายไฟสายโทรเลข
อืมอืม
ซึ่งมันก็เกิดสร้างความเสียหายเหมือนกันก็คือทำให้ ถึงขั้นคนที่พนักงานเนี่ยพนักงานเคาะตะลับแก๊ปเนี่ยไฟดูดเลยโดนไฟดูดเลยก็มี
ฮะ เอ้าอย่างนั้นเลยฮะโอ้
หรือมี ถึงขั้นสถานี โทรเลขไฟไหม้เลยก็มีอันนั้นคือกรณีสุดๆแล้ว
ครับ ครับ
รุนแรงที่สุดแล้วนะฮะ แล้วก็มีแต่ครั้งนั้นเนี่ยมันก็คือ เกิดจากพายุสุริยะที่รุนแรงมากแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกกันมาเลย
อืม
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยมีแรงขนาดนั้นแต่ก็ ต้องไม่ใช่ว่าจะไม่มีอีกต้องมีแผนป้องกันต่อไป
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะนึกภาพโทรเลขไม่ออกนะคุณวิมุตติทุกวันนี้มันอาจจะมองไม่เห็น
เพราะไม่มีแล้วด้วย
มีรู้สึกจะมีของการรถไฟมั้งฮะที่เขาอยู่ตาม
<laughs> ครับ
แนวทางรถไฟแค่นั้นเองเขาก็โทรเลขสื่อสารกันเองใช่ไหมเคาะไปเคาะมาเป็นรหัสเป็นมอสอะไรพวกนี้แต่ว่าทั่วไปไม่มีแล้วทีนี้เอาหลักการเกิดของมันเกิดได้ยังไงฮะคุณวิมุตติฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะบนพายุเนี่ยมันจะอย่างดวงอาทิตย์เนี่ยปกติมันก็จะแผ่พวก อนุภาคประจุไฟฟ้าออกมาอยู่แล้วมันก็พัด
ปกติอยู่แล้ว
ของมันอยู่แล้วเป็นปกติพัดมาเอื่อยๆ
ครับครับ เรื่อยๆนะฮะ
พัดมาเอื่อยๆครับแต่บางครั้งเนี่ยดวงอาทิตย์มันไม่ได้นิ่งๆซะทีเดียวบางทีมันก็มีการปะทุอะไรบ้างปุปะปุปะของมันไปเรื่อย และการปะทุเนี่ยมันจะมีเรียกว่าคล้ายๆกับฤดูกาลด้วย
อ๋อ อืม
บางช่วงเยอะบางช่วงน้อย
ครับ
มันเป็นขึ้นขึ้นลงลงทุกๆ11ปีโดยประมาณ
อืม
ช่วงไหนที่เยอะมันก็อาจจะขยันปะทุหน่อยนึง
ครับ
ช่วงไหน สงบหน่อยมันก็ไม่ค่อยจะปะทุ และช่วงเนี้ย มันอยู่ในช่วงที่ขาขึ้น
ครับ
ขณะเนี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วเขาคาดว่ามันจะขึ้นสูงสุดในประมาณปีหน้า
ปีหน้าอืม
ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเนี้ยเราอาจจะได้ยินข่าวประเภทว่าพายุสุริยะปะทุที่นู่นปะทุที่นี่เราก็ไม่ต้องตกใจ
ฮะ อ๋อครับ
ตกใจเกินเหตุเพราะว่ามันปะทุเป็นขึ้นลงตามวัฏจักรอยู่แล้ว
อืม
นะทุก11ปีแล้วมันเป็นอย่างนี้มาไม่น้อยกว่า25รอบแล้ว
ครับปะทุนี่หมายถึงความแรงของเขาเหรอฮะคุณวิมุตติ
ครับไม่น้อยกว่าที่ ปะทุก็คือเหมือนกับ
เหมือนโกนมะม่วงไหมฮะถ้ามันเดือดอะ
<laughs> นึกถึงถ่านไฟที่ แดงๆอยู่บางทีก็ปะทุดังปุอย่างนั้นนะครับ
ฮะฮะ อ๋อปุปุปุนึกออกนึกออกนึกออก
ปุปุอย่างนั้นนะครับพอปะทุปุที่มันก็มี
ครับครับ อ๋อมันก็มีคลื่นกระแสออกมา
มันก็มีลมสะอาดกระแสลมสุริยะ
อ๋อ
พัดแรงๆมาทีหนึ่ง
ฮะฮะ แล้วพอมันรวมๆกันเข้าก็กลายเป็นพายุ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็ห้ามมันไม่ได้เลยสิครับเนี่ย
ห้ามไม่ได้ทีนี้ ผลกระทบเนี่ยจะเห็นว่าที่เราพูดกันมาเนี่ยผลกระทบเรื่องการสื่อสารเรื่องทำดาวเทียมพังอะไรเนี่ย มันเป็นผลกระทบ ที่ ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อคนเรา
อืม
อยู่แล้ว นะบางทีผมเคยเห็นกระทั่งที่ว่าเพราะว่ามีพายุสุริยะอย่าออกไปยืนกลางแจ้ง
หืม
อันนั้นเลอะเทอะเลยฮะ
<laughs> นั่นดิครับเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรต้องขอยืนยันเลยว่าพายุสุริยะไม่เป็นอันตรายต่อคน
ไม่ใช่พายุทั่วไปนะไม่ใช่พายุฝนนะคนละอย่างกันอืม
มันที่มันทำลายเนี่ยที่มัน ส่งผลกระทบร้ายแรงเนี่ยก็คือมันทำลายพวกโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยี
อืม
เช่นระบบสายส่ง
ครับ
ทำลายดาวเทียม รบกวนการสื่อสาร
อืม
แต่มันไม่ได้ทำอะไรกับคน
มันเหมือนอย่างนี้ไหมครับเหมือนกับเราปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงๆเข้าไปแล้วมันจะเป็นคือเครื่องใช้ไฟฟ้าปกติมันจะมีขึ้นมาเกิดอาการช็อตขึ้นมาชั่วคราวอะไรประมาณนี้ฮะ
มันไม่ มันไม่ได้ไปช็อตมันบางทีมันไปเหนี่ยวนำทำให้อย่าง
นั่นสิ พอไปเหนี่ยวนำไปดึงออกมาว่างั้นเถอะอ่า
สายไฟอย่างเคยเกิดจริงๆ
ครับครับ
เคยเกิดจริงๆปี1989นะ
1989
1989ที่แคนาดา
อ่าครับ
มันไปพอ คลื่นรบกวนเนี่ยไอ้พายุสุริยะน่ะมันไปรบกวนมันไปเหนี่ยวนำในสายส่ง ไฟฟ้า
ครับ
แรงไอ้ความดันไอ้แรงดันสูงเนี่ยแหละ สาย คือในต่างประเทศเนี่ยสายส่งพื้นที่มันกว้าง
ฮะฮะ
สายส่งเนี่ยมันยาวพอสายส่งยาวเนี่ยมันก็จะอ่อนไหวต่อการเหนี่ยวนำจาก
อ่าครับ
บรรยากาศที่มันเต้นๆเนี่ยแหละ นะเพราะนั้น
อ๋อ
ครั้งนั้นเนี่ยมันแรงถึงขนาดที่ว่า หม้อแปลงอะไรเนี่ยระเบิดหมดเลยระเบิดของ
ระเบิดเลยฮะ
แล้วก็ทำให้ไฟดับทั้งแคว้นเลยแคว้นควีเบกใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โห ออกควิเบก ครับครับใหญ่กว่าประเทศไทยอยู่มั้ง
ทั้งควีเบกแล้วก็ ครึ่ง ดับไปครึ่งวันอ่ะ ดับไปครึ่งวันนี่ก็คือส่งผลกระทบมหาเสียหาย
มหาศาลเลยนะฮะอืม
มหาศาลเลยนะ ก็คือเคยเกิดขึ้นแล้วเคยเกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับเพราะฉะนั้นที่อเมริกาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ
ไม่ต้องห่วงเมืองไทยไม่มีเรื่องแบบนี้ไม่มีเพราะว่าสายส่งเมืองไทยไม่ยาวขนาดนั้น
อ้าวเหรอฮะ จริงไหมครับ อ๋อ
ครับ
สายส่งคือสายส่งไฟฟ้าเนี่ย
สายส่งไฟฟ้าเนี่ยครับ
อุ้ยของเรานี่ส่งจากเขื่อนสิริกิติ์มาถึงนี่เลยนะครับ
มันไม่ยาวมันไม่ได้ยาวแบบของเขา
ของเขานี่เป็นพันกิโล
ของเขายาว แล้ว
อ๋อ
ก็มีเขาก็มีการป้องกันอะไรดีอยู่แล้ว
ครับครับครับ
นะเหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดในเมืองไทยครับ
ครับแต่ถ้าจะมีความเสี่ยงจะออกเป็นลักษณะแบบไหนฮะถ้ามันจะเกิดขึ้นมาคุณวิบูลย์ ในเมืองไทยในเมืองไทย
ในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็คืออาจจะรบกวนเรื่องการสื่อสาร
เรื่องการสื่อสารอืม
มากกว่าอย่างเช่น อย่างการสื่อสารอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสื่อสารผ่านเคเบิลใต้น้ำซึ่งเคเบิลใต้น้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่ เคเบิลใยแก้ว
ครับ
ไม่ใช่มีแค่เคเบิลนะลำแสงมันยังมีสายไฟด้วย สายไฟที่เขาต้องแบบ
อืมอืม
ลากไปด้วยกันเลยไปลิงก์พวก
อันนี้คือระหว่างประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะระหว่างทวีปเลย
อ่าระหว่างทวีปเลยครับ
อาจจะมีเสียหายบ้างเป็นไปได้ว่าอาจจะเสียหายนะฮะ
ครับ อืมแต่ก็ไม่ได้
ถ้ามีก็
มากมาย
ไม่มีผลลบไม่มีผลอันตรายต่อคนโดยตรง
โอ้ครับแสดงว่าประเทศที่เขามีสายลากสายกันยาวๆขนาดนี้ความเสี่ยงเขาก็มีสูงสิครับงั้นครับ
นะ มีความเสี่ยงมากกว่าครับ
แล้วเขาป้องกันยังไงฮะคุณนิมุตฮะ
สมมุติว่า สมมติว่าเกิดอะไรอย่างเงี้ยเขา เท่าที่ได้ยินมานะเขาก็คือจะต้อง
ครับ
เรียกว่าให้ความรู้ของคนที่มีอำนาจในการตัดไฟ
ตัดไฟ
ถ้ารู้ว่ามันจะรบกวนมาแน่ๆแล้วตอนเนี้ยมันมีดาวเทียมที่พยากรณ์ล่วงหน้าได้
อ๋อครับ
ว่าพายุสุริยะกำลังจะซัดเข้าโลกภายในอีกไม่กี่นาทีภายในชั่วโมง2
ครับ
ชั่วโมงข้างหน้าบางทีตัดไฟล่วงหน้าได้
ตัดไฟล่วงหน้า
ตัดไฟให้มันผ่านไปก่อนแล้วค่อย คือตัดไฟยอมไฟดับสักชั่วโมงหนึ่งดีกว่าดับครึ่งวันอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับครับอย่างนี้ก็ต้อง
อันนี้ปัจจุบันเรามีความ เทคโนโลยีสามารถ พยากรณ์ล่วงหน้าได้พอสมควรไม่ได้ยาวมาก
ฮะ ครับ
อาจจะได้ในระดับชั่วโมง
ชั่วโมงก็ยังทันอยู่นะฮะ
ก็ยังพอทันอยู่
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ความเสี่ยงเขารู้อยู่แล้วแต่ละเมืองแต่ละเมืองเขาก็ต้องมีข้อมูลอยู่แล้วเบื้องต้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับเขาต้อง
อืม
คนทั่วไปอาจจะไม่ต้องสนใจอะไรเลยก็ได้
ครับ
สนใจแต่คนที่ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้านนี้
แต่เขาอาจจะมีการประกาศล่วงหน้าว่าเดี๋ยวอาจจะมีพายุลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องดับไฟประมาณชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้อาจจะบอกได้อันนั้นอาจจะบอกได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับแต่จะไปห้ามไม่ให้มันลงมาเนี่ยคงไม่ได้แน่
อ๋อห้ามไม่ได้ครับดวงอาทิตย์อำนาจมากครับ
ไม่มีสิทธิ์เลย <laughs> ไม่มีสิทธิ์เลยเอ๊ะจริงๆเราสามารถเทคโนโลยีเราสามารถเอาไอ้พายุเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้ไหมฮะ
ปัจจุบัน
ยังไม่ได้
ยังไม่เห็นการใช้ประโยชน์นะนอกจากด้านความบันเทิง
ครับ นั่นความบันเทิงอืม
อะไรทราบไหมฮะ
อะไรฮะ
คือพอพายุสุริยะพวกเนี้ยพอเวลามันซัดเข้าโลกเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็คือแสงเหนือ
อ๋อ
ไอ้ที่ว่าแสงเหนือสวยๆเราเห็นคนไปดูภาพพระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้วมีแสงเหนือสวยๆเนี่ยแหละครับผลจากพายุสุริยะ
อ่าฮะฮะ ครับครับ อ้าวเหรอครับอ๋อ
ครับ ครับแล้วมันก็มี เรียกว่าเป็น มีธุรกิจด้านความบันเทิงด้านนี้อยู่เหมือนกัน
ครับไปดูเงี้ยเหรอฮะ
ครับคือทัวร์ดูแสงเหนืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ้าว
ครับ
อ๋อ
คือไปดูความสวยงาม
แต่จริงๆโดยศักยภาพหรือว่าโดยองค์ประกอบของมันแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเราจับมันมาอยู่นะผมพูดอย่างกับเป็นสัตว์ชนิดนี้ <laughs> สมมุติเราจับมาได้ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวข้างในมันเนี่ยมันจะมีศักยภาพในด้านไหนบ้างคุณวิบูลย์ฮะ
มันเป็น
ไฟฟ้าไหม
ก็คล้ายๆกับลมพัดผ่านไป
ลมพัดผ่านไปมันก็น่าจะเกิดพลังงานบางสิ่งบางอย่างได้
ครับ เราใช้ประโยชน์อะไรก็ยังไม่เห็นว่ามีใครใช้ประโยชน์จากมันโดยตรงประเภทว่าใช้พลังงานอะไรเนี่ยยังไม่มี
ถ้า ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ว่าองค์ประกอบมันคืออะไรถูกไหมฮะข้างในมัน
ครับอันนี้รู้ครับ
อันนี้รู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะถ้าสามารถจับมันอยู่ได้มันก็เอามาใช้งานได้แต่จะใช้แบบไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งหรืออาจจะไม่มีคนไม่คิดก็ได้มั้ง
มันคือมัน
<laughs> ไม่รู้จะคิดไปทำไม
ที่บอกว่ามันเป็นก๊าซมันความเข้มข้นอะไรรุนแรงเนี่ยพอเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ความหนาแน่นต่ำมาก
อ๋อฮะ มันกระจายตัวอืม
ครับ เราอย่างอนุภาคมันก็คือ เนี่ยอนุภาคอัลฟา
ครับ
โปรตอนเม็ดนึงอ่ะเม็ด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 อ่ะเราสร้างบนโลกก็ได้เราไม่ต้องไปจับข้างบนแล้วฮะพวกนี้เราสร้างบนโลกก็ได้
ครับ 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 ไม่จำเป็นเลยก็ปล่อยเขาล่องลอยไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
อย่างนั้นดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ
ครับอ่ะเอาเป็นว่าประเทศไทยเราไม่มีแน่นอนเพราะฉะนั้นสบายใจได้แต่ว่า ถ้าเราจะมีโอกาสเราคงจะมีโอกาสได้เห็นไหมฮะ เขาจะมาแบบเป็นคลื่นๆหรือเป็นอะไรไหมแบบแสงเหนืออะไรพวกนี้ไหมไม่เห็นด้วยนะ
ไม่เห็นเลยเรา
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ คือแค่ส่องไปเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยแหละ
ครับ
มองเข้าไปแล้วก็มองไม่เห็นกล้องโทรทัศน์ก็มองไม่เห็นเห็นได้แต่ผลของมัน
อืม
เห็นได้แต่ ผลที่ว่าผลที่เกิดจากมันเห็นแสงเหนือ
มันเกิดอะไรแล้วอืม
เห็นแสงเหนือหรือเห็นผลในด้านลบของมันซะมากกว่า
ครับ
ภาพถ่ายอย่างภาพถ่ายจากดาวเทียมอาจจะพร่าไปหมดมีสัญญาณรบกวนไปหมดเนี่ยอันนี้ก็ แน่ๆเห็นนะครับ
ไม่เห็นอะไรเลยพูดจบแล้วนะฮะ
เป็นเห็นแต่ข้อเสียของมันครับ
ครับเอาเป็นว่าถ้าเราอยากจะเรียนรู้พายุสุริยะแบบนี้ก็มันจะมีเกิดขึ้นตลอดเวลาไหมฮะ
โดยทั่วไปเกิด
ในอวกาศในอวกาศ
เกือบ เรียกว่าทุกสัปดาห์มีแน่ๆ
ทุกสัปดาห์อืม
และยิ่งช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่กำลังขาขึ้นอย่างที่บอกไว้แล้ว
ครับ
จะมีทุกเรียกได้ว่าทุกวันได้
ทุกวันอืม
ครับมากน้อยแล้วแต่หรือบางทีอาจจะรุนแรงแต่ไม่ได้หันมาทางโลกแล้วก็รอดไป
โอ้ <laughs> ครับอ่ะเอาละได้ความรู้เยอะเลยเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะศึกษาเรื่องนี้มีคำแนะนำไหมฮะคุณวิมุตติฮะ
เกี่ยวกับ พายุสุริยะเนี่ยมันเคยเป็นเรื่องแตกตื่นมาเมื่อตั้งแต่ปี
พายุสุริยะเนี่ยครับ
ตื่นโลกแตกปี 2000 นั่นแล้ว
อืม
นะฮะแล้วผมก็ต้องเขียนอธิบายไว้ยืดยาวว่ามันคืออะไรน่ากลัวหรือไม่กลัวอย่างไร
ครับ
ถ้าใครสนใจลองเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้เรื่องจริงของพายุสุริยะ
อ๋อเรื่องจริงของพายุสุริยะนะฮะ
ครับ ครับเขียนไว้เมื่อ 20 ปีก่อนทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่
อ๋อครับครับครับ
เนื้อหายังเหมือนเดิมครับไม่ได้แตกต่างเลย
ครับ
สถานการณ์ก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
ครับ ได้ครับน่าสนใจเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิมุตติครับขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิมุตติวสลายนะครับกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมดาราศาสตร์ฟังแล้วน่าสนใจนะครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่า อาจจะใช้คำว่าไกลตัวน่าจะได้เพราะว่าบ้านเราไม่มีอะไรที่จะดึงดูดลงมาแต่ว่าในต่างประเทศในสหรัฐในแคนาดาเนี่ย มีประเด็นเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมชาติอีกปรากฏการณ์หนึ่งกันแล้วกันนะครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานนะครับวันนี้เรื่องของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือว่าสูงขึ้นนะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในช่วงเล่าขานนะครับส่วนคำถามวันนี้ เราถามคุณผู้ฟังว่า ความคืบหน้าของการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงจากแครายถึงมีนบุรีจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2566 ที่ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เขารายงานเข้ามาเนี่ยนะครับ คำถามคือ จนถึงขณะนี้ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีความคืบหน้าไปแล้วโดยรวมอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ